รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีอาเซียนพลัสค่ะ
แน่นอนนะคะ ทุกคืนวันอาทิตย์แบบนี้ดึกๆมาเจอกับเรานะคะ วันนี้อยู่กับพลอยแล้วก็กระแตค่ะ กับเรื่องราวในอาเซียนพลัสสามนะคะ สิบ ประเทศอาเซียนบวกจีนเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นที่เรียกได้ว่าแม้จะยังเดินทางไม่ได้นะ แต่ว่าทีมข่าวของเรานะคะ แล้วก็เราสองคนจะรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ห้าทุ่มสิบห้าแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มาเริ่มต้นกันที่การประมวลข่าวในอาเซียนพลัสกันก่อนค่ะ คุณผู้ชมไปดูสิงคโปร์กันนะคะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับโควิดเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ ล่าสุดค่ะ มีเป็นกิจกรรมของทางภาคเอกชนนะคะ อย่างบริษัทเทมาเซกเขานำเอาเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วแจกฟรีๆเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยมีคนมาต่อแถวรับจำนวนมากค่ะ แต่ในขณะที่คนหนึ่งช่วยค่ะ แต่ก็มีพวกที่ฉวยโอกาสนะคะ มีคนเนี่ยไปแอบไปรับนะคะ
อืม
แล้วก็เอามาวางขายในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้
เรียกว่ามาโกงราคากันเอาของฟรีมาขายแบบนี้เนี่ยแย่จริงๆเลยละค่ะ มูลนิธิเทมาเซกซึ่งเป็นองค์กรการกุศลของกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่ชั้นนำของสิงคโปร์เริ่มแจกเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วแก่ประชาชนทุกครัวเรือนมาตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม และมีประชาชนมาเข้าแถวรับแจกตามซุปเปอร์มาร์เก็ตรวมไปถึงร้านขายยากันอย่างคึกคักค่ะบางคนเนี่ยก็ถูกปฏิเสธนะคะ หากไม่นำแผ่นพับที่เทมาเซกส่งให้ล่วงหน้าเพื่อนำมาใช้สิทธิ์แสดงตนในการรับสิทธิ์ค่ะผู้ที่เข้ารับแจกเครื่องวัดออกซิเจนส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ หรือบรรดาสมาชิกครอบครัวที่บ้านมีคนแก่แล้วก็เด็ก ในวันแรกมีผู้รับเครื่องวัดออกซิเจนไปแล้วกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เครื่องค่ะ แต่ละครอบครัวสามารถรับเครื่องวัดออกซิเจนได้หนึ่งเครื่องค่ะ ยาวไปจนถึง ห้า สิงหาคม โดยเทมาเซกส่งแผ่นพับรับสิทธิ์ทางไปรษณีย์ไปทุกบ้าน ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคมเพื่อเป็นหลักฐานให้ตัวแทนครอบครัวเอามาใช้แสดงตัวตน รับแจกอุปกรณ์ในจุดแจกนะคะ ซึ่งก็มีปัญหาว่าบางคนเนี่ยทิ้งแผ่นพับนั้นไปแล้ว เพราะคิดว่ามันเป็นเพียงใบปลิวประชาสัมพันธ์เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีอีกปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ มีคนฉวยโอกาสนะคะในการนำเครื่องวัดออกซิเจน ซึ่งได้รับแจกฟรีไปประกาศขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ อย่าง Carousell และบางรายเนี่ยตั้งราคาสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ผู้ประกาศขายรายหนึ่งบอกว่าเขาไม่เห็นความจำเป็นในการใช้อุปกรณ์นี้ เพราะสถานการณ์ระบาดยังดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว และหลังโพสต์ไปไม่กี่ชั่วโมง ก็ได้รับการติดต่อจากลูกค้า สิบห้า คน โดยตกลงขายไปชิ้นหนึ่งราคา เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ส่วนผู้สนใจรายหนึ่งบอกว่าอยากซื้อมันเพราะเขาไม่ได้แผ่นพับของเทมาเซกเพื่อใช้แสดงตัวตน และมองว่าราคา เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนั้นแพงเกินไป ตัวเองเนี่ยยินดีจ่าย แต่จะจ่ายแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ขณะที่มูลนิธิเทมาเซกบอกว่าหากใครที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องวัดออกซิเจน ก็ขอให้เอาแผ่นพับนั้นไปมอบให้กับครอบครัวอื่น จะได้นำไปรับอุปกรณ์ได้ฟรีค่ะ
เรายังอยู่ที่สิงคโปร์คุณผู้ชมหนึ่งผลกระทบหลักๆที่สิงคโปร์เจอหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็คือภาคแรงงานเพราะว่าเขาต้องมีการคุมเข้มในเรื่องของการเดินทางเข้าออกของประเทศ
ค่ะ
แล้วสิงคโปร์เองแรงงานที่ใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานต่างชาตินะคะ แต่ตอนนี้หลังจากที่ควบคุมการแพร่ระบาดได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ เริ่มจะมีการเปิดรับแรงงานจากประเทศอินเดียกลุ่มเล็กๆเข้ามาในประเทศภายในเดือนนี้แล้วนะคะ ภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างการประมงและการแปรรูปหรือว่า ซี เอ็ม พี ออกแถลงการร่วมกันช่วงกลางสัปดาห์นี้ค่ะว่าจะนำแรงงานจากประเทศอินเดียเข้ามาสู่ประเทศสิงคโปร์จำนวนจำกัดตามความเหมาะสมภายในเดือนนี้ภายใต้โครงการนำร่องและหากประสบความสำเร็จก็จะสนับสนุนการใช้วิธีนี้เพื่อรองรับให้แรงงานจากอินเดียกลับเข้าสู่ประเทศอย่างต่อเนื่องด้วยความปลอดภัยในช่วงที่ประเทศกำลังกังวลกับการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนากลายพันธุ์แรงงานต่างชาติที่จะนำเข้ามาภายใต้โครงการนี้จะต้องได้รับการตรวจหาเชื้อในช่วง สิบสี่ วันในประเทศต้นทางก่อนค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางเข้ามาสู่สิงคโปร์ และเมื่อถึงสิงคโปร์แล้วก็จะต้องกักตัวที่บ้าน และทำตามระเบียบด้านสาธารณสุข รวมไปถึงมาตรการด้านความปลอดภัยของสิงคโปร์ด้วยเช่นกัน เบื้องต้นยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากแรงงานกลุ่มแรกๆ จากมาเลเซียที่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่สิงคโปร์ภายใต้โครงการนำร่องนี้ค่ะนับตั้งแต่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในสิงคโปร์ อุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมก่อสร้างประมง และแปรรูป ต่างก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากมาตรการห้ามแรงงานต่างชาติเข้ามาภายในประเทศค่ะ โดยภายใต้ข้อบังคับขณะนี้กำหนดเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม บอกว่าแรงงานต่างชาติที่มีประวัติเดินทางไปบังกลาเทศ เนปาล ปากีสถาน ศรีลังกา และอินเดียเมื่อเร็วๆนี้จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสิงคโปร์และเมื่อเดือนพฤษภาคมกระทรวงแรงงานหยุดรับใบสมัครใหม่ค่ะ เพื่อขอใบอนุญาตทำงานจากแรงงานในประเทศ หรือว่าภูมิภาคที่มีความเสี่ยงสูงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยกเว้นเพียงแค่แรงงานในโครงการก่อสร้างด้านโครงสร้างพื้นฐาน และโครงการสำคัญทางยุทธศาสตร์อื่นๆ ส่วนแรงงานจากประเทศเสี่ยงที่ได้รับอนุญาตให้เข้าสิงคโปร์ก่อนวันที่ ห้า กรกฎาคม ไม่สามารถเดินทางเข้าสิงคโปร์ได้แล้ว นอกจากได้รับยกเว้นในบางกรณี ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความท้าทายเหมือนกัน เพราะว่าการเปิดให้ต่างชาติเข้ามาก็ต้องคุมโควิดให้ได้ดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นการควบคุมทั้งในประเทศแล้วก็การนำเข้าจากต่างประเทศ
อืม
แต่จริงๆมันก็ต้องพยายามปรับตัวไปอะค่ะ อย่างที่สิงคโปร์เขาบอกไว้นะคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยคงจะต้องทำยังไงก็ได้ให้อยู่ร่วมกับโควิดไปให้ได้ เพราะว่ามันคงจะยังอยู่กับเราแบบนี้ไปอีกพักใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างดีกว่านะคะพลอย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนยังเดินทางไม่ได้ก็จริง แต่ว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้นในหลายประเทศนะคะ หลายๆคนก็ plan แล้วค่ะว่าอยากจะท่องเที่ยวที่ไหนหลังโควิดหมดอยากไปประเทศไหนพลอยอยากไปประเทศไหน
อืม ค่ะ จริงๆ ใกล้ๆก็ญี่ปุ่นเนี่ยใช่ไหมมีที่เที่ยวเยอะแล้วก็ของกินน่ากินเพียบ
เออ ใช่ค่ะ คนไทยก็ชอบไปญี่ปุ่น
ค่ะ
ชอบไปจีนอย่างเงี้ยฮ่องกงอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
เดินทางใกล้ๆประเทศที่เราคิดถึง แต่ว่ามีอยู่ประเทศหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ เขาสวยจนติดอันดับเลยนะคะ นั่นก็คือเวียดนามค่ะ สำหรับเมืองฮอยอันเมืองมรดกโลกนะคะ ล่าสุดเนี่ยเขามีการจัดอันดับค่ะ เรื่องของเมืองที่ปลอดรถยนต์ที่งดงามที่สุดในโลกนะคะ ฮอยอันก็ติดอันดับกับเขาด้วยละค่ะ เมื่อเร็วๆนี้เว็บไซต์ท่องเที่ยว Traveler ของออสเตรเลียได้นำเอาเมืองน่าท่องเที่ยว สิบ แห่งในโลก ซึ่งสวยงามที่สุดและไม่สามารถขับขี่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ได้ โดยเมืองโบราณฮอยอันของเวียดนามติดอยู่ในอันดับที่สองเลยล่ะค่ะ ทางเว็บไซต์ระบุว่าจักรยานยนต์ที่นิยมใช้แพร่หลายในเวียดนามไม่สามารถเข้าไปในเมืองโบราณฮอยอันได้ ทำให้นักท่องเที่ยวนะคะสามารถเดินเที่ยวไปตามถนนที่ปูด้วยก้อนหินโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนค่ะ และเมืองท่าสมัยศตวรรษที่ สิบห้า ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนี้ ยังได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากแขกผู้มาเยือน ด้วยความสวยงามของสถาปัตยกรรมแบบ French Colonial โคมไฟหลากสีสัน บ้านเรือนร้านค้าที่ดัดแปลงเป็นร้านกาแฟ รวมไปถึงบาร์น่ารักน่ารักเหมาะกับการถ่ายรูป ส่วนเมืองปลอดรถยนต์ที่สวยงามที่สุดในโลกนะคะ ที่เฉือนชนะฮอยอันไปได้เนี่ยก็คือเกาะไฮดราในกรีซค่ะอันดับที่สามนะคะ ได้แก่เกาะรอตเนสในออสเตรเลีย รองลงมาเมืองโบราณเมดินาออฟเฟรสที่โมร็อกโกค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเมืองดังๆ อย่างเวนิสของอิตาลี เมืองมัสดาในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เมืองเก่าเยรูซาเล็มในอิสราเอล เมืองเก่าดูบรอฟนิกในโครเอเชีย และเกาะพรินเซสในตุรกี รวมไปถึงเกาะไฟในสหรัฐก็ติดอันดับด้วยนะคะโดยเมืองฮอยอันที่จังหวัดกวางนามเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักปั่นจักรยานจากทั่วโลกให้มาเยือนได้ทุกปีค่ะ ด้วยพื้นที่เพียง หกสิบ ตารางกิโลเมตร ในเขตเมืองโบราณก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถปั่นจักรยานรอบเมืองแบบชิลๆได้อย่างสบาย และในปีนี้นะคะ เมืองฮอยอันเขาตั้งเป้าเลยค่ะ จะเป็นเมืองแห่งจักรยานที่ถนนในเขตท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะ เขาจะเริ่มไม่อนุญาตให้รถยนต์และมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ หลังจากทางจังหวัดเร่งผลักดันเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตามแผนการพัฒนาท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการจำกัดไม่ให้รถยนต์และมอเตอร์ไซค์วิ่งในเมืองช่วง เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงด้วย รวมไปถึงบ่ายสามโมงถึง สี่ทุ่มค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในเขตเมืองโบราณด้วย โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็คิดถึงจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าแต่ละนโยบายการท่องเที่ยวที่ออกมาเนี่ย
อืม
คำนึงถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว แล้วก็ประชาชนเป็นหลักด้วย
ค่ะ
ซึ่งพี่ก็เคยมีโอกาสได้ไปเมืองโบราณฮอยอันมาแล้วนะ ก็คือ
อืม
โอ้โห หนึ่งเลย ร้อน ร้อนสะบัด
อากาศใช่ไหม <chuckles>
อากาศร้อนนะคะ แต่ว่าก็เลือกช่วงไปดีๆ
ค่ะ
คุณผู้ชม ไปง่ายๆเลยเวียดนามนะคะ แล้วก็เที่ยวไม่ยากด้วย คือเมืองอะเขาสวยงามจริงๆ
อืม
แล้วก็เนี่ย อย่างที่บอกค่ะ เดินโดยไม่ต้องระวังหลังเนี่ย
อ้อ
อันนี้เจ๋งจริงนะ เพราะว่าบางประเทศหรือแม้แต่บ้านเราเองนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องคอยระวังอ่ะ ขนาดเดินบนฟุตบาทอ่ะ ยังกลัวจะมีมอเตอร์ไซค์มาชนเลยนะคะ
จริง
แต่ว่าที่นี่เนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ยอมรับเลยว่าเขาดูแลบริหารจัดการได้ดีจริงๆนะคะ
อืม
ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายของนักท่องเที่ยวหลังโควิดค่ะ
รอโควิดดีขึ้นแล้วเนี่ยก็ได้ไปดูด้วยตาของตัวเองว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงประเทศเวียดนามเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคุณผู้ชมว่าเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนพลัสสามที่มีพัฒนาการต่างๆได้อย่างน่าจับตาเลยนะทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนาเมือง
ค่ะ ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยเวียดนามเขาก็ให้ความสำคัญคุณผู้ชมกับการลดมลพิษในประเทศ มีการกระตุ้นให้คนเนี่ยใช้รถยนต์ไฟฟ้าให้ได้มากขึ้นนะคะ ล่าสุดเนี่ยนะคะพยายามกระตุ้นด้วยการใช้มาตรการลดภาษี ถ้าเกิดใครใช้รถยนต์ไฟฟ้าจะลดภาษีให้ถึง ห้า ปีเลยทีเดียวค่ะกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าและกระทรวงการคลังของเวียดนามกำลังร่วมมือกันพิจารณาแนวทางใช้มาตรการทางภาษีเพื่อส่งเสริมการผลิตและการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศ โดยอาจจะยกเลิกการเก็บภาษีการบริโภคพิเศษและค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเวลานานถึง ห้า ปีเลยค่ะ และด้วยมาตรการเหล่านี้จะส่งเสริมให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยลดปริมาณการปล่อยมลพิษสู่อากาศด้วยปัจจุบันภาษีการบริโภคพิเศษสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าขนาด เก้า ที่นั่งอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากที่มีการปรับลดจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่วนค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาบริษัทวินกรุ๊ปซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศและมีบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าวินฟาสเป็นบริษัทในเครือเรียกร้องเลยค่ะว่าให้มีการสนับสนุนทางด้านภาษีด้วยเช่นกัน โดยกระทรวงการคลังกำลังรวบรวมข้อมูลจากภาคธุรกิจและข้อเสนอของวินกรุ๊ปเพื่อให้รัฐบาลพิจารณาในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้วินฟาสเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายเดียวในเวียดนามนะคะที่ผลิตและประกอบรถยนต์ไฟฟ้าโดยเริ่มเปิดให้จองรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรก วี เอฟ อี สามสิบสี่ ไปเมื่อเดือนมีนาคมและกำหนดเริ่มส่งมอบในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วค่ะปัจจุบันบางประเทศได้ใช้มาตรการทางภาษีเพื่อสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเช่นในประเทศเกาหลีใต้ผู้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าจะได้รับการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สองพัน ดอลลาร์และลดหย่อนภาษีรถยนต์ หนึ่ง พันสี่ร้อย ดอลลาร์ ส่วนประเทศจีนไม่ใกล้ไม่ไกลก็มีการยกเลิกการเก็บภาษีการบริโภค และค่าธรรมเนียมจดทะเบียนรถยนต์ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่ประเทศไทยและอินโดนีเซียเองก็มีมาตรการสนับสนุนทางภาษีเป็นเวลา ห้า ปี เพื่อกระตุ้นการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าด้วย ปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้ายังไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรในประเทศเวียดนามนะคะ โดยมีการจดทะเบียนรถยนต์แบบไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด และรถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวรวม เก้าร้อย คันในปีที่แล้ว และในช่วงสิ้นไตรมาสแรกของปีนี้ ก็มีการจดทะเบียนอีก หกร้อย คัน และรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดเป็นรถยนต์นำเข้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นไฮบริดล้วนๆเลยค่ะ ก็ต้องลองดูนะคะว่าจะกระตุ้นได้มากแค่ไหน แต่ภาพรวมทั่วโลกเนี่ยก็พยายามที่จะให้คนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะคุณกระแต
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมมลภาวะต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้ทั้งหมดจริงๆเนี่ยมันก็จะประหยัดสำหรับผู้ที่ขับขี่มากขึ้นด้วยนะคะ
จริง ค่ะ
ตอนนี้พาคุณผู้ชมค่ะไปดูที่เกาหลีใต้กันหน่อยนะคะ เพราะว่าราคาสินค้าเกษตรที่นั่นเนี่ยโอ้โหพุ่งสูงขึ้น ดูเหมือนเป็นข่าวดีนะ
อืม
คือเกษตรกรน่ะยิ้มแล้ว
ใช่ไหมค่ะ
แต่คนที่ร้องไห้เนี่ยก็คือบรรดาผู้บริโภคนะสิคะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันเติบโตสวนกระแสจริงๆนะคะ แม้ว่าราคาจะสูงขึ้นค่ะ แต่ว่าเศรษฐกิจเกาหลีใต้เนี่ยซบเซามานานแล้วนะคะ เพราะว่าโควิดนั่นเอง
อืม
ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยต้องเร่งออกมาแก้ปัญหาค่ะคุณผู้ชมคะจะทำยังไงดีล่ะคะ
ค่ะ
ในเมื่อราคาของมันแพงขึ้น แต่ว่ารายได้ของคนเนี่ยลดต่ำลงค่ะ ผลผลิตทางการเกษตรทั้งพืช ปศุสัตว์ และประมงในเกาหลีใต้ช่วงครึ่งปีแรกปรับตัวสูงขึ้น สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยเฉพาะราคาของผักอย่างต้นหอมค่ะ เพิ่มสูงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี แอปเปิลเพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กระเทียมเพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และไข่ก็แพงขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้สินค้าเหล่านี้มีราคาสูงก็คือการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้น้อยลงค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นในช่วงต้นปี และไข่ขาดตลาด เนื่องจากการระบาดของไข้หวัดนกที่พบในสัตว์ปีกด้วย ผู้บริโภคคือคนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากราคาที่แพงขึ้นขนาดนี้นะคะ ชายคนหนึ่งบอกว่าตัดสินใจยากมาก กว่าจะหยิบสินค้าอะไรมาวางในตะกร้าดี เพราะแต่ละอย่างเนี่ยแพงขึ้นทั้งนั้น ถึงสินค้าจะแพงแต่ชาวเกาหลีใต้ก็จับจ่ายสินค้าประเภทอาหารมากขึ้นค่ะ เพราะตอนนี้คนส่วนใหญ่รับประทานอาหารกันที่บ้าน ทำกับข้าวกินกันเอง ในช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า จากข้อมูลพบว่าไตรมาสแรกมีการใช้จ่ายซื้ออาหารคิดเป็นสัดส่วนถึง สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าการบริโภคทั้งหมด ซึ่งเรียกว่าสูงสุดในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีเลยนะคะและเพื่อควบคุมราคาอาหารไม่ให้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลจะเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ และใช้มาตรการอื่นควบคู่ในการดูแลค่ะ ทางด้านกระทรวงการคลังก็คาดว่าราคาเนี่ยจะทรงตัวเมื่อมีผลผลิตไข่ออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสที่สาม และเข้าสู่ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวธัญพืชและผลไม้ในไตรมาสที่สี่ด้วย โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็น่าเห็นใจรัฐบาลนะเพราะว่าราคาเกษตรสูงขึ้นมันก็ดีอย่างหนึ่งแต่คนเนี่ยไม่มีเงินจะซื้อกันแล้วนะสิคะอ่ะอันนี้พูดถึงเกาหลีใต้นะคะ
ใช่ค่ะ อืม อ่าก็ต้องมีมาตรการเยียวยากันต่อไปเดี๋ยวรอดูนะคะคุณผู้ชมคะปิดท้ายช่วงนี้เนี่ยพาไปดูเรื่องราวเบาๆสีสันกันบ้างเดี๋ยวจะเครียดกันไปใหญ่พาไปที่ฟิลิปปินส์กันหน่อยล่าสุดเขาตื่นตาตื่นใจกันมากเลยนะคะว่าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยกำลังจะมีการเฟ้นหาคนที่เป็น drag queen ครั้งแรกในประเทศเลยนะคุณกระแตคุณผู้ชมแล้วก็การที่จะมีรายการในครั้งนี้เนี่ยเห็นบอกว่าพิธีกรไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะก็เป็น
ค่ะ
drag queen ชื่อดังชาวฟิลิปปินส์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเวทีการประกวด drag queen ในสหรัฐอเมริกาค่ะ
Hi, I'm Manila Luzon, and we're at RuPaul's DragCon.
มานิลา ลูซอน drag queen ชาวฟิลิปปินส์ชื่อดังทวีตเมื่อเร็วๆนี้เอง ค่ะคุณผู้ชม
I want to find some people and ask them
ว่าถึงเวลาแล้วที่ชาวฟิลิปปินส์จะได้ชมรายการแข่งขันเรียลลิตี้โชว์เฟ้นหา drag queen เป็นครั้งแรกภายใต้ชื่อ Drag Den Philippines โดยมีเธอเป็นผู้ดำเนินรายการขณะที่โปรดิวเซอร์ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับรูปแบบรายการและกำหนดวันออกอากาศค่ะแต่ว่าบอกเป็นนัยๆเหมือนกันว่าจะเริ่มขึ้นในเร็วๆนี้แล้วมานิลาลูซอนเป็นชื่อทางการแสดงของคาร์เวสเตอร์เบิร์กเธอสร้างชื่อในระดับเวทีต่างประเทศจากการเข้าร่วมการประกวดเรียลลิตี้โชว์ RuPaul's Drag Race ของสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ แล้วก็ยังเข้าร่วมในซีซั่น All Stars อีก สอง ครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วย รายการนี้เป็นการเฟ้นหาผู้ประกวดแต่งหญิงผ่านการร้องเพลง การเต้นแล้วก็การแสดงต่างๆค่ะชาวเน็ตในฟิลิปปินส์แห่โพสต์แสดงความสนับสนุนนะคะในเรียลลิตี้โชว์
Manila Luzon. Congratulations, you're the winner of this challenge. Congratulations, you are the winner of this week's challenge.
ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยหลายคนบอกว่าถึงเวลา
Congratulations, you are this week's M V P
แล้วที่ Drag Queen จะได้รับ ความสนใจ
and the winner of this week's challenge.
และได้รับการยอมรับและร่วมติด แฮชแท็ก Drag Den พี
That's my girl.
เอชค่ะ
You are the winners of this week's All
เห็นกระแสตอบรับแล้วหลังจากที่ on air ไปเนี่ยน่าจะได้รับ feedback ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ Drag Queen ในบ้านเราก็มีเหมือนกันนะ
ใช
เห็น่คนฟิลิปปินส์หรือว่าชาวต่างชาติก็เคยเดินทางมาประกวดในรายการของบ้านเรานะคะ ก็ต้องถือว่าตอนนี้เนี่ยโลกเปิดกว้างแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
แอลจี
อืม
บี ที คิว หรือว่าจะเพศไหนนะคะที่ที่มีความสามารถก็สามารถโดดเด่นแล้วก็กลายเป็นดาวได้แบบนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าจะกลับมาพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกแคมเปญในการดูแลนะคะ เรื่องของสถานการณ์โควิดที่สิงคโปร์กันหน่อย ช่วงนี้ถ้าใครอยู่ในโลกออนไลน์เดี๋ยวก็คงจะได้ยินเพลงนะคะ
ค่ะ
จนติดหูกันเลยนั่นก็คือ Test Trace แล้วก็ Vaccinated นะคะสำหรับการรณรงค์ค่ะให้ประชาชนอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ได้อย่างปลอดภัย
อืม
แล้วก็อย่างมีความสุขขึ้นนะคะของรัฐบาลสิงคโปร์นอกจากนี้จะพาไปดูที่อินโดนีเซียค่ะมีอาชีพหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเติบโตสวนกระแสจริงๆแต่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ อืม